เขาจะไม่คิดเงินจากคุณเลยสักบาท ตอนนี้ที่ฟังก็มีแต่ที่นี่นะ นะเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมสอนมาหนึ่งปีเนี่ย ผมไม่มีค่าเล่าเรียนหรือค่าสอนงานเลย เข้าใจไหมเพื่อนๆ โอเค ถ้าคุณอยากรอด อยากลุย ก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้ โอเคส่วนฝั่งนี้อยากทักเข้ามาถามที่มาที่มาที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์ทักมาสอบถามได้ นะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ได้ฝั่งต่อๆนะ อ่ะ ทีนี้ นะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ เพื่อนๆอยากเข้ามาอยากเข้ามาเพื่อที่จะเป็นลูกค้าหรืออยากจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ นะเลือกเอาอยากเป็นแบบไหนเลือกเอา โอเคแต่สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ผมจะบอกละเอียดยิบเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง บอกแบบละเอียดเลยนะการที่คุณจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจได้ยังไง และกำไรต่อชิ้นเนี่ย มันได้ชิ้นละเท่าไหร่ นะและทำยังไงเราถึงจะได้กำไรเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นะ โอเคแบบพร้อมจดไหม นะ พร้อมจดพร้อมจดนะ ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะน้ำจงน้ำใจนะค่าเรื่องไม่มีแต่มีแชร์แชร์นิดหน่อย โอเคนะ กุมภาหวังว่าชีวิตเพื่อนๆจะดีขึ้น นะจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะทุกคนสามารถเข้าไปดูใน แอปสีฟ้าเนี่ยเข้าไปย้อนดูได้ว่าสตอรี่เมื่อก่อนไม่ได้มีอะไร ลำบากเหมือนกันทุกคนแหละ โอเควันนี้อยากจะมาช่วย นะเรียนยังไงเรียนในกลุ่มนะเราจะมีกลุ่มอยู่ประมาณ ห้าหก กลุ่มเข้าไปเรียนเข้าไปศึกษา อ่ะ พร้อมจดไหม เมื่อกี้รู้แล้วใช่ไหมว่า Droprich เป็นแอปขายอาหารเสริม ที่มีแอปเป็นของตัวเอง ที่มีแอปเป็นของตัวเองนะ โอเคส่วนคนที่เข้ามาที่นี่ โอเคเข้ามาที่สองแบบจะเข้ามาเป็นลูกค้าก็ได้จะเข้ามาเป็นนักธุรกิจเป็นหุ้นส่วนก็ได้และทีนี้เนี่ย การที่เราจะเป็นหุ้นส่วน ธุรกิจเนี่ย เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง และ เราจะมีรายได้หนึ่งแสนหนึ่งล้านอย่างไรบ้าง และได้เงินไปแล้ว เราจะเอาเงินไปทำอะไร จำได้ไหมช่วงแรกๆที่ผมบอก อย่า หาเงิน ไปใช้จ่าย แต่ต้องหาเงินไปสร้างธุรกิจ โอเคทีนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ คุณอยากทำให้ธุรกิจคุณโตไหม คุณอยากให้ธุรกิจคุณโตไหม คุณอยากให้ธุรกิจคุณเติบโตลุดหน้า แซงชาวบ้านชาวช่องไหมอยากหรือไม่อยากถ้าอยากพิมพ์อยากมาเดี๋ยว นะ ถ้าอยากพิมพ์อยากมานะ คุณอยากให้ธุรกิจคุณเติบโตไหมเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องทำยังไง จดนะ ธุรกิจ มันขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน ฟังดีๆ ธุรกิจมันขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน โอเคจดนะ ร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่ามีเลือด เป็นหล่อเลี้ยง ธุรกิจของเราเช่นเดียวกัน มันจะเติบโตมันจะยิ่งใหญ่ได้ต้องใช้เงิน ผมเลยเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้เลยนะผมจะสอนให้เพื่อนๆใช้เงินสร้างธุรกิจและทำให้ตัวเองร่ำรวย ไม่ใช่ดูรวย โอเค ธุรกิจจะเติบโตได้มันจะถูกขับเคลื่อนด้วยเงิน เพราะฉะนั้นคุณได้ตังมาจากธุรกิจ คุณจะต้องใช้จ่ายให้เป็นเพื่อให้ธุรกิจคุณเติบโต นะ ผมอยากให้คุณจดข้อนี้ไว้ ในธุรกิจของเรานะ เป็นไปได้คุณซื้อได้อยู่สามอย่างเงินที่ได้มาเนี่ยคุณซื้อสามอย่างนี้ก่อน ซื้อสามอย่างนี้ก่อน ได้เงินมาจากธุรกิจซื้อสามอย่างนี้ก่อน นะ เงินเนี่ยซื้อสามอย่างแรก ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆซื้อทองคำ นะในธุรกิจของเราอยากให้เพื่อนๆซื้อทองคำ เงินก้อนแรกหรือว่าเงินก้อนต่อๆไปที่ผมให้น้องๆทำคุณต้องซื้อทองคำทำไมต้องซื้อทองคำหนึ่งรักษาความมั่งคั่ง เพราะว่าถ้าคุณซื้ออย่างอื่นเงินมันลดพอคุณซื้อทองคำเนี่ยมูลค่ามันจะไม่ลด มันจะไม่ลด โอเค ให้คุณซื้อทองคำ แรกๆซื้อทองคำมาใส่ก่อนนะซื้อทรงซื้อสร้อยหลังจากนั้นสมมติมีทองคำใส่ สี่ห้า บาทแล้วที่เหลือสะสมทองแท่งไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อทอง โอเค ซื้อทอง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันว้าวขนาดไหนนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ บวกเลขนะ สมมติว่า สมมติว่าเรามีเงิน หนึ่งร้อยล้านบาท หนึ่งร้อยล้านบาทเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วเนี่ยทองมันราคาประมาณเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถูกป่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ เราจะมีทองประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ถ้าเราขายตอนนี้ขายนะตอนนี้นะ ขายตอนนี้คูณ นะ สามหมื่น นะ เราจะได้เงินเพิ่มมาประมาณ เราจะได้เงินเพิ่มมาประมาณห้าสิบเจ็ดล้านถ้าเรามีเงินร้อยล้านเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วแล้วเราซื้อทองคำไว้พอมาถึงตอนนี้เราจะมีเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านแต่ถ้ากลับกันเราไม่ซื้อทองเราเก็บเงินร้อยล้าน มาถึงตอนนี้มาจนถึงตอนนี้นะเรามีเงินร้อยล้านแล้วเรามาซื้อทองตอนนี้ นะเรามีเงินร้อยล้านแล้วเรามาซื้อทองตอนนี้นะเพื่อนๆ นะซื้อทองล็อตตอนนี้ เราจะได้ทองแค่ประมาณ สามพัน สามพัน เหมือนเราทำเงินหายไปประมาณห้าสิบกว่าล้านนะเพื่อนๆลองคิดดูดิ เพราะว่าเงินน่ะเงินมันเฟ้อทุกๆวัน เงินมันเฟ้อทุกๆวันเว้ยยิ่งเราเก็บเงินสดคือจนลงทุกวันคนที่เก็บเงินสดคือโง่เลยตอนนี้คือมันคือขยะเลยเข้าใจไหม เงินสดคือขยะณปัจจุบันนี้ คนที่ฉลาดเขาไม่เก็บเงินสดไว้เก็บทองเก็บที่ดินเก็บที่อะไรสักอย่างที่มันจะเพิ่มมูลค่าแต่ถ้าคุณเก็บเงินสดมา คุณจะจนลงทุกๆปี เพราะฉะนั้นช่วงแรก ที่คุณได้เงินมา ผมอยากให้คุณซื้อทองคำ เพื่อว่ามันจะได้รักษาความมั่งคั่งรักษาเงินของคุณไว้และที่สำคัญคนที่เข้ามาในธุรกิจเขาเห็นว่าคุณทำแล้วมียงมียอด มันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อทองคำไป ซื้อใส่ก่อนที่เหลือสะสมทองแท่งพี่นกกำลังจะมีทองสองร้อยแล้วอีทิพย์กำลังจะมีทองเก็บสองร้อยบาท นะอย่าผมไม่ให้ซื้ออะไรเลยนอกจากทองก่อนช่วงแรกๆสองอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณซื้อลูกค้า ซื้อลูกค้า ทุกธุรกิจบนโลกใบนี้อยู่ในธุรกิจที่ซื้อลูกค้า จำไว้เลย ยิ่งคุณซื้อลูกค้าได้เยอะคุณจะร่ำรวยคุณเคยได้ยินข่าวบริษัทที่เขาแบบเปิดมาแล้วขาดทุน สองปีสามปียี่สิบปีป่ะไอ้สิบปีป่ะพวกนี้เขาเอาเงินทั้งหมดมาซื้อลูกค้าก่อน เขาจะขายของต่ำกว่าราคา ที่สุดเพื่อให้คนมาโหลดแอปมากที่สุด เขาจะยอมขาดทุนก่อนในช่วงแรก อย่างแอปสีเขียวที่วินเว้นมอไซค์อ่ะแรกๆมันจะให้เราไปฟรีเลยถูกป่ะให้คนมาโหลดแอปเยอะๆหลังๆนี่แม่งเรียกเก็บค่าบริการแล้วเพราะว่าอะไร มันมาเก็บเงินกับเราทีหลัง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้เลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อลูกค้า พอเราทำเราทำธุรกิจเนี่ยเรามีผลลัพธ์เยอะเนี่ยเราก็มาซื้อลูกค้าใน TikTok ก็ซื้อได้ ซื้อได้ เวลาเราเราทำคงทำคลิปไปเราจ่ายเงิน boost post ไปเนี่ยลูกค้าก็เห็นมากขึ้นพอลูกค้าเห็นมากขึ้นทักมาหาเรามากขึ้นเราก็จะขายได้มากขึ้นมีคนทำธุรกิจได้มากขึ้น โอเค นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งมาซื้อความรู้ นะ โอเค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อทองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อลูกค้าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะซื้อความรู้ใส่สมอง ที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายไป เข้าใจไหม มันก็จะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์